ณ หมู่บ้านสุขสันต์มีกระต่ายน้อยชื่อทิกเกอร์ เจ้าทิกเกอร์ชอบเล่นเกมออนไลน์มากที่สุดในโลก เกมที่ทิกเกอร์ชอบเล่นคือ ผจญภัยในป่ามหัศจรรย์ ทิกเกอร์ได้พบเพื่อนใหม่ในเกมมากมาย แต่เพื่อนที่ทิกเกอร์คุยด้วยบ่อยที่สุด คือหมาป่าใจดี หมาป่าใจดีชอบช่วยเหลือทิกเกอร์ในเกมเสมอ ทำให้ทิกเกอร์รู้สึกดีใจและไว้ใจหมาป่าใจดีมาก วันหนึ่ง หมาป่าใจดีชวนทิกเกอร์ไปเล่นเกมอื่น หมาป่าบอกว่าเกมใหม่นี้สนุกกว่าผจญภัยในป่ามหัศจรรย์มาก ทิกเกอร์ลังเล เพราะไม่เคยเล่นเกมอื่นเลย แต่ด้วยความที่ไว้ใจหมาป่าใจดี ทิกเกอร์จึงตกลง เมื่อเข้าไปในเกมใหม่ ทิกเกอร์พบว่ามันแตกต่างจากเกมที่เคยเล่นมาก เกมนี้มีแต่คนแปลกหน้าและทุกคนดูไม่เป็นมิตรเลย หมาป่าใจดีบอกให้ทิกเกอร์บอกชื่อจริง ที่อยู่และโรงเรียนเพื่อจะได้รับรางวัลพิเศษ ทิกเกอร์เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่หมาป่าใจดีบอกว่าไม่ต้องกลัวเราเป็นเพื่อนกันนะ ทันใดนั้นเสียงของคุณแม่กระต่ายก็ดังขึ้น ทิกเกอร์มาทานอาหารเย็นได้แล้วจ้ะ ทิกเกอร์รีบปิดคอมพิวเตอร์แล้ววิ่งไปหาคุณแม่ ระหว่างทานอาหารเย็น ทิกเกอร์เล่าเรื่องหมาป่าใจดีให้คุณแม่ฟัง คุณแม่ฟังอย่างตั้งใจ และพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ลูกรัก การมีเพื่อนในโลกออนไลน์เป็นเรื่องที่ดี แต่เราต้องระมัดระวังตัวด้วยนะ อย่าบอกข้อมูลส่วนตัวกับคนที่เราไม่รู้จัก เพราะคนที่ไม่ดีอาจจะใช้ข้อมูลเหล่านั้นทำร้ายเราได้ ทิกเกอร์ฟังคุณแม่ด้วยความตั้งใจ และเข้าใจว่าคุณแม่เป็นห่วง ทิกเกอร์ตัดสินใจว่าจะไม่บอกข้อมูลส่วนตัวกับใครในโลกออนไลน์อีกต่อไป วันรุ่งขึ้น ทิกเกอร์เข้าไปในเกมผจญภัยในป่ามหัศจรรย์ และบอกหมาป่าใจดีว่า ขอโทษนะ เราบอกข้อมูลส่วนตัวให้ไม่ได้ คุณแม่บอกว่ามันอันตราย หมาป่าใจดีโกรธมาก และเริ่มพูดจาไม่ดีใส่ทิกเกอร์ ทิกเกอร์ตกใจมาก และรู้ว่าหมาป่าใจดีไม่ใช่เพื่อนที่ดีอย่างที่คิด ทิกเกอร์บล็อกหมาป่าใจดี และตั้งใจว่าจะเล่นเกมอย่างระมัดระวังมากขึ้น ทิกเกอร์รู้แล้วว่าโลกออนไลน์เป็นโลกที่สนุก แต่ก็มีอันตรายซ่อนอยู่ เราต้องฉลาดและระมัดระวังตัวเสมอ เพื่อที่จะปลอดภัยในโลกดิจิทัล